ครับมางานกาแฟก่อนอื่นก็ต้องเดินหาเป้าหมายก่อน หาชิมกาแฟนะครับ โอ้ ฝั่งโน้นเสียงดัง วันนี้วันที่สองนะครับวันที่สิบสาม เปิดงาน Coffee Fest วันที่สิบสอง ครับ พิกัดศูนย์สิริกิติ์แห่งชาตินะครับ มีทั้งกาแฟมีทั้งเบเกอรี่ มีทั้งผู้ประกอบการ มากมาย กาแฟ specialty กาแฟเชียงรายก็มีนะ เหมือนเดิมครับก่อนอื่นขอเดินหนึ่งรอบ ขอเดินวงนอกก่อนนะครับ ท่านใดสนใจธุรกิจกาแฟครับก็เรียนเชิญ ถึงวันที่สิบห้าวันอาทิตย์ มีจำหน่ายเมล็ดกาแฟ ชิมกาแฟมากมาย แก้วเยติก็มีเยอะนะครับ Coffee Fest ปีละสองรอบนะครับ เห็นแบรนด์แปลกๆ แปลกใหม่เยอะเลยนะครับปีนี้ รับรองใครมางานนี้เมากาแฟ แน่นอน เพราะว่าทุกบูธก็มีให้ชิมกัน มีทั้งชิมมีทั้งขาย กาแฟแล้วก็เครื่อง อุปกรณ์เป็นหลักนะครับ วันนี้ก็มีเป้าหมายที่จะมาซื้อแก้วซื้อ วัตถุดิบ หลายสิ่งหลายอย่าง Coffee Fest ทุกปีจะมีแข่งขันมากมายหลากหลายนะครับ ว่าจะเป็น hand drip เท latte art หรือแข่งประกวดกาแฟ ดอยไหนอร่อย แบรนด์ไหนอร่อยครับ ก็มาประกวดที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่สนใจกาแฟ specialty มากขึ้น สังเกตนะครับ ไม่ได้มีแค่คนสูงอายุเท่านั้นนะมีวัยรุ่น โอ้มุมนี้น่าสนนะนี่แก้วสวยๆเยอะ อันนี้เป็นเครื่องกาแฟหรือว่าอะไร โอเคนะครับ เวลาเยอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ลอง
ลองชิมดูก่อนได้นะคะลูกค้า อ๋อตรงนี้